คนถามว่าจะซื้อบ้านหรือจะสร้างบ้านเมื่อไหร่จึงจะดี เป็นคำถามที่ สำคัญมาก บางคนจะซื้อซื้อบางคนมีเงินไปซื้อเหมือนดูดีนะ แต่สุดท้ายจะสร้างปัญหาเยอะ บางคนไม่มีเงิน แต่ถึงมิติเวลา ก็อยากซื้อก็ซื้อได้ ถือว่าดี วันนี้เราจึงให้ความสำคัญว่าการเลือกบ้านที่ดีอันดับหนึ่งก็คือ ตอบคำถามว่าการจะเลือกบ้าน การจะซื้อบ้านอันดับหนึ่ง คุณต้องรู้ว่าอายุขัยต้องสัมพันธ์ด้วย มีเงินไม่พอแต่คุณต้องมีอายุเมื่อไหร่จึงจะซื้อได้ ดังนั้นในวันนี้เราจึงเสนอว่า เราจะไปค้นหาอายุไว้ที่ Pojacademy ดอท คอม ซึ่งเรามีกำหนดระยะเวลาแต่ละวัน อย่างเช่นวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธคุณจะซื้อบ้านเมื่อไหร่จึงจะดี สนใจปรึกษาได้ที่สถาบัน Pojacademy นะครับ